ตอนนี้เราอยู่ในช่วง Speed Corner ถามป๊อปตอบปั๊บกับนักแสดงของซีรีส์เรื่อง
GELBOYS สถานะกั๊กใจ
ครับ
น่ารักครับ
โอ้โห
ซีซั่นครับ
ชิลครับ
เออ สถานะโดนกักครับ
สถานะกักใจครับ
กำลังกักครับ
สถานะกักใจ GELBOYS ซีรีส์ครับ
ลีโดครับ
แน่นอนว่าต้องเล็บเจลครับ
เจลบอยครับ
สถานะกักใจครับ
พีเจครับ
เลออนครับ
ตัวเองครับ
พีเจและเลออนครับผม
พีเจครับ
ผมเองครับ
พี่เจครับ
พีเจครับ
อยากไปคนเดียวครับ
อยากไปกับแฟนๆทุกคนนะครับผม
อยากไปแฟนมีตกับแฟนๆทุกคนครับ
อยากไปกับนักแสดงทุกคนครับ
เดินไปหาพี่บอสครับ
เดินไปแท็กมือทุกคนครับ
ถามว่ามีข้าวกล่องไหมครับ
เดินไปหวัดดีครับ
เท่ครับ
น่ารักด้วยเท่ด้วยบางมุมครับ
Mix and Match ครับ
หน้าถีบครับ
กระโดดร่มครับ
ไป outing บริษัทลูกี้ครับผม
นี่บอกใครปะเนี่ย
ไม่รู้
ดู EP 7 ครับ
ไปเที่ยวกับน้องๆทุกคนครับ
โคตรจะโซะ
สายไฟฟ้า
ระเบิดตูมตาม
กักโซโซ
ซีรีส์ครับที่ต้องดูนะครับ ช่วงนี้เลยคือ GELBOYS สถานะกั๊กใจนะครับ อย่าลืมนะครับ ขอบคุณครับ
นะครับก็ดูสดพร้อมกันทุกวันเสาร์ครับเวลา สองทุ่มครึ่ง ทางช่องวัน 31 ครับผม
เวอร์ชัน uncut นะครับ บนแอปพลิเคชัน iQIYI ที่เดียวเท่านั้น 3 ทุ่ม 45 ครับ
ฝากด้วยนะครับเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยขอบคุณมาก